ผมขอยืนยันว่าการก่อวินาศกรรมครั้งนี้ได้ถูกพยากรณ์เอาไว้แล้วครับ
การเอาคำทำนายของคนโบราณมาเป็นหลักฐานแบบนี้มันจะไม่ดูงมงายไปหน่อยหรอครับ
คุณเชื่อเรื่องการระลึกชาติไหม
มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าที่ผิดเพี้ยนกันมาไม่มีหลักฐานอะไรเลยสักนิด
นี่คุณกล้าหาว่าฉันมั่วงั้นเหรอ
อักขระพวกนี้เขียนไว้เหมือนกันและที่เกิดเหตุทั้งสองแห่งเป็นที่ดินของขุนอุทัยโยธิน
คิดว่าคนร้ายมันทำไปทำไม
ผมเชื่อว่าในการฆาตกรรมวินาศกรรมแล้วก็อักขระปริศนาเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกันทางใดทางหนึ่ง
มือที่ฉันขอร้องอะเธอ
เราต้องตามหาองค์เทวรูปให้เจอก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้
ถ้าคุณพี่อยากให้ฉันเชื่อ ฉันก็จะเชื่อเจ้าค่ะ
ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหมคะว่าอดีตเป็นสิ่งที่ไม่ควรรับรู้แต่ถ้ามันจำเป็นก็ต้องทำจงมา
คนอย่างเองจะไม่มีวันได้พบกับความรัก